เลดี้ยอดเชฟราชสำนักตอนที่เจ็ด เป็นอย่างที่ซิเนน่าคิดครับ มีกลุ่มพ่อค้าบอกมาว่า ได้ค้าขายยาพิษกับทหารกบฏครับ ส สถานการณ์ตอนนี้ล่ะ ได้เสริมกองกำลังหนุนก่อนยาพิษจะถูกปล่อยออกมาแล้วครับ ส่งคาริฟไปถ้าเป็นเขาคงจัดการได้แน่ ซาเวียจะยินยอมให้ใช้พอร์ทัลไหมครับ ถ้าใช้พอร์ทัลก็สามารถเดินทางไกลได้ในรวดเดียว แต่ตระกูลมาควิสซาเวียเป็นศัตรูกับเฟนซิปคงไม่ยอมให้การปราบกลุ่มทหารกบฏของพวกเราสำเร็จได้นะครับ พอร์ทัลเป็นปัญหาตลอดเลยสินะ ถ้าฝั่งเราเองมีพอร์ทัลก็คงจะดีนะครับ อืม การจะหาศูนย์พลังเวทที่จะเป็นพอร์ทัลได้ก็ยากแล้ว แถมการเปิดประตูนั้นก็เป็นอำนาจของนักบุญหญิง อืม ให้ตายเถอะ แล้วทำไมนักบุญหญิงต้องเป็นลูกสาวของไอ้หมอนั่นด้วย ฉันจะส่งจดหมายไปให้ทางซาเวียเอง ส่วนกาเวน นายไปพบคาริฟซะ ครับ แล้วก็ รานเซรอต พูดมาได้เลยครับ ได้ยินว่าให้กุญแจห้องครัวกับเซเนน่าใช่ไหม ใช่ครับ หยุดทำอะไรไร้ประโยชน์ได้แล้ว ท่านปู่เซเลน่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ พอรอดตายมาก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจในคำพูดที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองเลยครับ เห็นความสามารถของเด็กนั่นแล้วไม่ใช่หรือไง ฉันไม่ลงทุนกับคนไม่พัฒนาหรอกนะ <coughs> คือแต่ก็ไม่รู้ว่าความสามารถนั่นเป็นของจริงหรือเปล่าไม่ใช่เหรอครับ ว่าไงนะ เฉพาะในโรงเรียนก็ฝึกฝนมาเกินสี่ปีแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นแบบนั้นอาหารที่เคยชิมก่อนหน้านี้กลับไม่ได้เรื่องไปเลยใช่ไหมล่ะครับ จะบอกว่าความจริงแล้วทำอาหารเก่งกว่าที่คิดงั้นหรือ ครับ ถึงจะเป็นข้อสงสัยก็ตาม อืม ก็เปลี่ยนไปจริงๆนั่นแหละ ดวงตาที่เหนื่อยล้าเหมือนเปล่าเหมือนปลาเน่ากลับมาเปล่งประกาย ใบหน้าเศร้าหมองกลับมามีชีวิตชีวา <laughs> ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่านายจะเข้าข้างเซเลน่า ก็นะ ติดหนี้บุญคุณอยู่ยังไงล่ะ เรื่องไม่ชอบเซเลน่าก็คือไม่ชอบ ส่วนการตอบแทนบุญคุณก็เป็นคุณธรรมของอัศวิน แล้วก็ที่บอกว่าความสามารถอาจไม่ได้แย่อย่างที่ฉันพูดจากใจจริง งั้นเหรอ อะไรแดงๆติดมุมปากน่ะ ว่าไงนะ เออ ช่างเถอะ ไปทานมื้อเที่ยงกัน ไม่ค่อยหิว ว่าไงนะ อิ่มแล้วน่ะ อืม โจรขโมยไก่ทอด ใครกันนะนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกสมุนของโฟรเฮต้า ลองไปสืบดูสักครั้งไหมคะ ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร ยังไงก็ เพิ่งเป็นครั้งแรกด้วย ส่วนอาหารทำใหม่อีกครั้งก็ได้น่ะ <laughs> อืม ไปไหนเนี่ย ไม่เห็นสาวใช้ด้วย ฉันคงทำได้แค่วางเอาไว้ แปลกจังไม่ได้ทำผิดสักหน่อยแต่ดันเดินแบบนี้ วางไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหมนะ นะนั่นอะไรนะ ตกใจหมด ร้านเซรอทนี่นา อะ จริงสิ ร้านเซรอทนอนไม่พอตลอดเลยนะสิ เวลานอนของรันเซรอทที่จำได้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรือเปล่านะ ขนาดนอนอยู่ยังกำเอกสารไว้เลยแฮะ การเป็นชนชั้นสูงนี่มันไม่ใช่เรื่องสุขสบายจริงๆสินะ อืม เหมือนรวมสิ่งล้ำค่าทั้งหมดบนโลกใบนี้มาไว้เลย ขนตาเรียงเป็นแพยาว จะว่าไปแล้ว คู่พี่น้องเฟรนชิพก็เป็นชายรูปรูปงามโด่งดังไปจนถึงต่างแดนนี่นา หล่อมากจริงๆ ฉันเหรอ ค่ะ โทษที ตกใจไหม เออ คือว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาแอบมองนะคะ นะนั่นจริงๆนะคะ ไม่เป็นไร เธอตั้งใจโหมให้ฉันนี่ ในสายตาเธอ เธอเอง ฉันก็ดูหล่อใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ก็แค่ถ้าได้มอง คงต้องตะลึง <laughs> ไปก่อนนะคะ อะ โทษที โทษที ไม่ได้มีธุระอะไรหรอกเหรอ เอ่อ เมื่อวานที่พี่บอกน่ะค่ะว่าเอามาให้ชิมด้วย ใช่แล้ว ค่ะ ฉันได้เอามา นี่เธอทำเองเลยเหรอ ใช่ค่ะ ขอบใจนะ จะกินให้อร่อยเลย ทำไมจ้องแบบนั้นล่ะ ไม่มีอะไรค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ดึกแล้วนะ ให้ไปส่งไหม ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ ใช่ เมนูนั้นน่ะ ถ้ากินกับเบียร์ยิ่งอร่อยนะคะ เบียร์งั้นเหรอ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่ดูเหนื่อยมากๆเลย เอาไว้ถ้าเกิดชอบตอนที่ร่างกายปกติดีแล้วจะทำให้ทานใหม่นะคะ ฮ่า ทำไมเหนื่อยแบบนี้ล่ะ ใบหน้าหล่อเหลานั่นไม่ใช่เล่นเลย แค่มองก็รู้สึกใช้พลังงานใจไปจนหมดแล้ว เฮ้ย ไปไหนมาน่ะ ฟิวแค่ปรากฏตัวก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลแล้ว ไปหารานเซรอดมาค่ะ มีธุระอะไร เอาอาหารไปให้ค่ะ อาหาร ไก่ทอดเหรอ ก็ใช่ ดูได้ยังไงคะ อืม ก็กลิ่นน้ำมันหึ่งเลยนี่ อ่า ค่ะ เมนูไก่ทอด มีอีกหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ เอาให้ร้านเซรอดหมดเลย งั้นก็ทำเพิ่มอีก ทำไมคะ เธออาจทำอะไรกับอาหารก็ได้น่ะสิ ฉันเองก็จะลองกินดู ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แล้วถ้าฉันทำอะไรแย่ๆกับอาหารจริงๆแล้วก็ จะไม่ทำแบบเดิมกับอาหารที่ทำขึ้นมาใหม่หรอกนะคะ ยังไงก็เถอะฉันขอตัวก่อนค่ะ น่ากลัวมากเลย แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะ แต่ยังไงรานสลอดก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติคงไม่เป็นไรใช่ไหม ว่าแต่รู้ได้ยังไงกันว่าที่เอาไปทอด คือไก่ อืม คนที่รู้ก็มีแค่ฉันคนที่ทำกับรานซารอทที่ได้ชิม แล้วก็ซิตอนที่ช่วยฉันทำเท่านั้นนะ ไม่สิยังมีอีกหนึ่งคนโจรขโมยไก่ เอะหรือว่าอย่าบอกนะว่ากาเวนน่าจะได้กินของอร่อยทั้งหมดในปราสาทมาแล้วนี่ รีบไปเอามาก่อนจะเย็นเถอะค่ะ ปกติไม่เห็นจะทำอาหารโดยเด็ดขาดก็เลยสงสัยว่าคิดอะไรอยู่ กลิ่นหอมน่ากินแฮะ เพราะความกังวลฉันเดินเข้าไปในห้องครัว ก็คิดว่าจะลองชิมตรวจสอบอาหารดู อืม มารู้ตัวอีกทีก็หมดแล้ว เอาแต่นึกถึงอยู่ในหัวตลอดเลยสินะ ไก่ทอดที่เค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ อืม ฉันเอง หืม ดึกดื่นป่านนี้มีเรื่องอะไร ไม่มีอะไรหรอก หืม ก็หมดแล้วสินะ เอาล่ะทุกคนจบตอนที่เจ็ดกับแปดแล้วนะคะ รู้สึกว่า กาเวนคือคนที่ขโมยไก่ทอดของซีเนน่า แต่กลับติดใจไก่ทอดนั้น ก็เลยตามมาที่ห้องของลานเซลอตเพื่อจะมากินไก่ทอด <laughs> แต่ลานเซลอตกินไปหมดแล้วอ่ะทุกคน แล้วกาเวนน่าจะหงุดหงิดนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามารับชมกาเวนตอนต่อไปเลยค่ะ ตอนที่เก้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะพยายามอัพคลิปให้ต่อเนื่องนะคะทุกคน ขอโทษด้วยที่หายหายไปไปมาๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย